สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพลัสหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Wish สองจุดศูนย์ คิว นะฮะ เครื่อง สองพัน เบนซิน เกียร์ออโต้ ปี สองพันสี่ ครับ รถสภาพสวยนะครับ โดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ย เงาเลย เงามาก มาดูกันเลย ไฟหน้าเงาไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีทะลุเลยครับ ใสกิ้งเลย ไฟสปอตไลท์ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ซี่ซี่พลาสติกด้านล่างเนี่ย ยังอยู่ไม่มีแตกหัก ไฟตัดหมอกสปอตไลท์ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไฟด้านนี้ก็ใสนะฮะ ใสมากใสกิ้งเลยนะครับ โอเค โป่งสวยโป่งไม่มีรอยเบียดเลย เอ่อกระจกสวย มือจับประตูใช้ได้นะฮะ แล้วก็ใช้ได้หมดเลยฝั่งนี้ โป่งก็สวยนะครับ ฝั่งนี้ล้อแม็กเนี่ยได้มาหนึ่งชุด แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะว่าใส่ล้อแม็กแล้วเนี่ยจะกระด้างนะครับ คันนี้เราเซ็ตให้เรียบร้อยนะครับ ขับสบายขับนิ่มเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้ คุณโชคดีมากที่ได้ดูคลิปนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งราคาย่อมเยามากๆนะ แล้วก็คือยุคนี้ คือผมอ้างอิงจากของผมแล้วกัน ตอนนี้ผมมาขายรถเจ็ดที่นั่งได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Avanza เอ่อ อะไรอีกอะ Space Wagon Toyota Wish แต่ถ้าเป็นพวกลุยๆหน่อยก็ G-Wagon นะฮะ Sport Rider Pajero Sport อะไรเงี้ย ขายดีมากรถเจ็ดที่นั่ง อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้คนเราอะใช้รถครอบครัวกันมากขึ้นเพื่อ การประหยัดมากขึ้น เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เราต้อง save รัดเข็มขัดให้แน่นมากกว่าเดิม หลายๆคนเลยเลือกที่จะรถหนึ่งคันเนี่ยไปได้ทั้งครอบครัว หรือรถหนึ่งคันเนี่ยสามารถขายของได้ไปต่างจังหวัดได้ หรือว่าอย่างน้อยอ่ะขอให้มีเบาะที่สามารถพาคนไปให้ได้เยอะที่สุด แม้ว่าตัวเอง อันนี้อ้างอิงจากประสบการณ์ผมเลย แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีลูกแค่สองคน แล้วก็เมียหนึ่งนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะ ก็คือมีสี่คนพ่อแม่ลูกนะครับ แต่ว่าเขาก็บางคนเนี่ยอยากได้รถแบบนี้ เพราะว่า บางคนคิดคิดถึงขั้นว่าเฮ้ยเผื่อญาติพี่น้องหรือเผื่อแบบปู่ย่าตายายไปด้วย หรืออาจจะแบบว่ามันกว้างกว่าปกติ เด็กๆจะได้ไปข้างหลังได้ หรือไปข้างหลัง เด็กๆอาจจะไม่ได้ชอบข้างหลัง แต่ข้างหลังสามารถพับได้ใส่ของได้เยอะขึ้น เขามองความคุ้มค่าถึงขนาดนั้น แล้วก็เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ย อันนี้ผมอ้างอิงจากของผมเลย เริ่มเริ่มที่จะแคร์ตรงนี้น้อยลง แต่ขอให้เป็นรถขนาดใหญ่ที่มีราคาไม่แพงมาก เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่อาจจะไม่ต้องใหม่มากเท่าไหร่ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าขายดีมากๆสำหรับของผม อาจจะเป็นเพราะว่าต้องขอบคุณทุกคนด้วย ที่ช่วยผมแชร์คอมเมนต์ไลค์อะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนที่โทรเข้ามาแล้วบอกเนี้ยผม happy มากนะฮะ มันก็ไม่ใช่จากตัวผมจาก พนักงานพนักงานของผมอย่างเดียว แต่จากพวกคุณช่วยผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะก็โลโก้อะไรอยู่ครบ ไฟด้านนี้ก็ไม่มีแตกนะ อย่างที่เคยบอกหลายๆครั้งนะครับ แล้วก็ เนี่ยโป่งด้านนี้ปกติจะมีรอย รอยเบียด รอยเบียดเสร็จปุ๊บต่อให้ผมมาทำเนี่ยมันก็ยังทรงไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้ไม่มีเลยนะฮะ กาบอะไรต่างๆเนี่ยสวยหมดประตูเนี่ย ชัดเจนสวยหมดกระจก ใช้ได้ปกติ สวยสวยสวยหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันบ้าง ก็นะฮะแผงประตูสวยนะ แผงแผงประตูเนี่ยลำโพงตรงนี้ตรงนี้เนี่ยไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหักอาร์ไลเคปล่าเนี่ยจะมีร่องรอยการใช้งานเนี่ย เหมือนร่องรอยที่แบบว่าเอ่อน้ำยาเคลือบของเขาเนี่ยเริ่มเริ่มฉีกขาดนะครับ แต่ตรงอื่นเนี่ยสวยเลยหนังตรงนี้สวยพลาสติกสวยนะผมแคร์สองตัวนี้มากเพราะว่าบางครั้งทะลุไปเนี่ย คุณจะไปซื้อแค่ฝาเนี่ยบางครั้งเขาไม่ขาย คุณอาจจะต้องซื้อยกแผงหรืออาจจะมีคนแกะขายแต่สภาพก็ไม่สวยเท่านี้นะครับผมพยายามที่จะดูจุดใหญ่ๆให้พวกคุณอย่างเช่นถ้าตรงนี้เป็นรอยเงี้ยพวกคุณไปพ่นอะไรกันได้แต่ตรงนี้ถ้าเกิดมันแตกหักเงี้ยถ้ามันไปแตกจากพวกคุณเงี้ยพวกคุณจะต้องหาซื้อ แหล่งที่เขาเขาขายจริงๆ นะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยมันหายากหรือบางครั้งคุณอาจจะต้องซื้ออย่างที่ผมบอกชิ้นหนึ่งไปเลยนะครับ โอเคเบาะ เบาะไม่มีขาด เบาะไม่มีขาดเบาะสวยแต่ว่า มีการใช้งานหนักอยู่นะแต่ว่าถือว่าสวยนะครับ พวงมาลัยนี่ผมให้กลางๆพวงมาลัยนี่มีแอร์แบ็กด้วยนะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้า ช่องแอร์อยู่ครบไม่มีแตกหัก นะครับปุ่มแอร์ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับ นะฮะ โอเค นะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ย เบาะตรงนี้จะสวยกว่าปกตินะครับ ผมให้ดูสองด้านเลยแล้วกัน สวยกว่าปกตินะครับ แล้วก็เอ่อแผงประตูด้านนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยมากนะครับไม่มีรอยขนแมว ไม่มีรอยเคลือบฉีกขาด ลำโพงไม่ทะลุ แล้วก็เอ่อตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย ปกติทุกคนจะชอบเหยียบตรงนี้แล้วมันก็จะแตกนะครับไม่มีแตกหัก อันนี้นะครับเป็นเบาะ หลังสุดนะครับเบาะหลังสุดเนี่ยไม่มีคนนั่งเลยสภาพดีมาก สภาพดีไม่มีคนนั่งไม่มีขาดเลยสักนิดเดียว แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ใช้ก็สามารถพับได้ อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะพับให้ดู สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยสามารถพับอย่างนี้ไปได้เลยพับได้สองด้านแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครแบบเฮ้ย ฉันข้างหลังฉันจะนั่งคนเดียวเงี้ย คุณก็พับแค่ด้านเดียว แล้วก็ด้านนี้ก็วางของก็ได้นะครับประมาณนี้ อันนี้ด้านล่างก็ใส่ของได้ โอเคครับ มาดูด้านนี้กันบ้าง แผงประตูด้านนี้เราให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามีเคปล่า มีรอย แล้วก็มีตรงนี้มีรอย แต่ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุ ไม่มีแตก แล้วก็บันไดข้างนี้ก็เหมือนกันสวย ไม่มีแตกหักเลยนะครับ สภาพเบาะก็สวย ก็มาดูแผงประตู แผงประตูด้านนี้เราก็ ดูดีกว่าด้านหลังนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดนะครับ สวยใช้ได้นะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีรอยขีดข่วน ลำโพงไม่ทะลุ ลำโพงเล็กใหญ่ไม่ทะลุเลย แล้วก็บันไดก็ไม่มีแตกหักนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่กันเลยนะ โชคดีมากๆนะครับ แล้วก็ช่องแอร์อย่างที่บอกนี่ไม่มีทะลุเลย ไม่มีแตก ไม่มีหักเลย เบาะก็สวย อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนิดนึงตรงนี้ นะฮะ เป็นรอยริ้วรอยฮะ จากอายุของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้คือเครื่อง นะ สองจุดศูนย์ เบนซินนะครับ เป็นเครื่อง Toyota Wish นะครับ เออ เราก็ เราก็รู้สึกว่าเครื่อง สองพัน เนี่ย มันก็ประหยัดระดับหนึ่ง นะครับ แต่ที่สำคัญที่ผมโฟกัสเนี่ย อย่างที่บอกก็คือมันเป็น เจ็ด ที่นั่งนะฮะ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง Toyota ดูแลง่าย นะครับ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับ สำหรับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ดาวก็ หมื่นเจ็ดพัน คือ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย คุณมาเอารถออกไปใช้ได้เลย บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย ทำไมไม่ฟรีดาว ตอนนี้ปี สองพันสี่ ปกติเนี่ยจะจัดไม่ได้ หรือจัดได้คุณอาจจะต้องดาว ห้าถึงหกหมื่น แต่อันนี้เขาขยับให้ ดาวแค่ หมื่นเจ็ดพัน คุณเอารถออกไปใช้เลย เพราะว่าเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขาย ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ งวดนะครับ สำหรับคันนี้ นะ ก็ ตอนนี้ผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพไหน คุณยื่นเรื่องมาเลย เดี๋ยวผมจะบวกให้เอง นะครับ คุณมีหน้าที่มาแค่มาเซ็นกับมาจัดไฟแนนซ์ ขับรถออกไปใช้งานแค่นั้นนะครับ นะ อย่างอื่นเดี๋ยวผมจะจัดการให้นะฮะ แล้วก็สำหรับคันนี้สนใจมาดูรถได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า แปดเก้าแปดห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ อีกเบอร์ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามหนึ่งสี่ สองห้าหกแปด คุณอมรรัตน์ ใครมีปัญหานะฮะ เรื่องไฟแนนซ์โทรปรึกษาแกได้นะครับ แกเซียนที่สุดในเต็นท์นี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ สำหรับคันนี้ ก็สำหรับใครที่สนใจก็มาลองขับกันก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ เป็นรถที่บังคับให้ใช้เลยดีกว่า เพราะว่าสำหรับยุคนี้คันนี้คุ้มค่ามาก นั่งได้เจ็ดคน ข้างหลังไม่อยากนั่งพับไปก็ใส่ของได้ แล้วก็เป็นรถที่ราคา สองแสน ต้นๆ แต่คุณได้รถขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นรถที่ ไปไหนมาไหนได้เยอะไปต่างจังหวัดก็ได้ ถ้าคุณเซียนหน่อยคุณเข้าเมืองก็ได้นะ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเซียนก็เข้าเมืองได้ก็เพราะว่า รถน้อย คุณเป็นมือใหม่คุณก็เข้าได้ตอนนี้ นะครับสำหรับใครที่ อยากจะใช้ก็มา มีรถไม่ได้ใช้ที่บ้านก็เอามาเปลี่ยน อยากจะลดภาระมีรถใหม่เอามาเดี๋ยวเราเพิ่มเงินให้ ก็ประมาณนี้ทุกคนเจอกัน สวัสดีครับ